ไปเบิงพิธีตักบาตร 2 แผ่นดินที่จังหวัดศรีสะเกษกันต่อค่ะ ชาวไทยและกัมพูชานะคะได้ร่วมใจทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ไทยและกัมพูชาจำนวน 72 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะที่จุดผ่านแดนถาวรช่องสะง่ำตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษพลตรีณัฐศรีอินทร์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีกองกำลังสุรนารีร่วมกับนายนพพงษ์พลาดีไส รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดโครงการสืบสานประเพณีวันสงกรานต์เชื่อมสัมพันธไมตรีไทยกัมพูชาร่วมกับพลโทเจียสุเพียรองแม่ทัพภาคทหารภูมิภาคที่ 4นายอุ่นสุเพียรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชาโดยได้นิมนต์พระสงฆ์ไทยและกัมพูชาจำนวน 72 รูปนำโดยพระครูโกศลสิกขกิจเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์และเจ้าอาวาสวัดไผ่พัฒนาพระครูเตโชศรีนานเจ้าคณะอำเภออัลลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีประชาชนชาวไทยและชาวกัมพูชาประมาณ 1,000 คนค่ะมารวมในพิธีสรงน้ำพระประธานรดน้ำขอพรผู้ใหญ่และทำบุญตักบาตรบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักด้วยสัมพันธภาพที่ดีงามต่อกันเนื่องจากทั้งชาวไทยและกะชาวกัมพูชาล้วนนับถือพุทธศาสนาค่ะ
การเฮ็ดบุญตักบาตรสรงน้ำพระในเทศกาลสงกรานต์นะครับเป็นกิจกรรมที่จังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยร่วมกับจังหวัดอุดรมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชานะครับจัดขึ้นเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปีครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยเป็นการส่งเสริมพันธมิตรนะครับสัมพันธไมตรีด้วยมิติทางศาสนานะครับโดยในปีนี้ได้นิมนต์พระสงฆ์ไทยและกัมพูชา 72 รูปครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ